มาในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาติดตามการความสำเร็จนะจากการต่อยอดสมุนไพรไทยค่ะ สู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์น้องด้ารายละเอียดเทมาเทไปค่ะ
อืม
จะมีเทมาเทไปมันผือวันนี้ค่ะ เราจะได้รับเกียรติพูดคุยค่ะ กับท่านแรกค่ะท่านมงคลรัตน์ตะวันเดือนหรือว่าลุงแดงนะคะ เป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านด้านสมุนไพร โลดทะนงแดงหรือว่านางแสงนะคะ แล้วก็ท่านเทซองค่ะ พี่ผู้ฤทธิ์ชูสุวรรณค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด สืบสานสมุนไพรตะวันเดือนภูมิภาคภาคใต้นะคะ ตอนนี้ทางซ่องทันเยอะในพีรับขับค่ะแล้วค่ะ ตอนรับทางซ่องทันเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมค่ะขอเปลี่ยนโหมดภาษากันก่อนนะคะ
ค่ะ
จะได้ทั่วถึงในทุก
ค่ะ
ครับ
พื้นที่นะคะ
ครับ
ก่อนอื่นค่ะขอถามลุงแดงก่อนเลยว่า ที่มาที่ไปอยากจะให้ลุงแดงเนี่ยได้เล่าก่อนว่ากว่าจะมาเป็นแบบเนี้ยเรามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องถอยหลังไป สี่สิบ กว่าปีครับตอนนั้นยัง
โอ
อ๋อ
เป็น้หนุ่มๆหน่อย
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ก็ได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน โดยใช้สมุนไพรไทยในการรักษาคนต่างๆที่ป่วย เพราะคนโบราณไม่มีโรงพยาบาล
ค่ะ
อยู่บ้านนอกก็มีต้องอาศัยจากสมุนไพรพื้นบ้าน
อืม
ถูกงูกัดก็ต้องหาสมุนไพรมาทา ไปป่วยต่างๆนะครับ เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไปทานอะไรที่ผิด เป็นยาเบื่อยาเมาเห็ดเมาพวกนี้ก็ต้องใช้สมุนไพรในการที่จะมาดูแลรักษา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันอยู่กับชีวิตของเรา
ค่ะ
มาตลอด มันก็มีการปลูกฝังและซึมซับไป
อืม
แล้วก็การเวลาเปลี่ยนโลกพัฒนาวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้า การใช้แบบภูมิปัญญาคนโบราณมันก็ไม่ทันยุคทันสมัยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งมันก็มีการเลือนลางหายไปจากสังคม เพราะมันจะไปอยู่เฉพาะกลุ่มของคนต่างจังหวัดเท่านั้น
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันพัฒนาไกลเข้าไปอีก
ค่ะ
ก็ยังทิ้งไม่ได้เรื่องสมุนไพรจึงมีการ ผมก็เลยลุงก็เลยมาพัฒนา
อืม
ค่ะ
พัฒนาให้มันเป็นการพร้อมใช้ถึงปัจจุบันนี้ว่าหยิบจับมาใช้ง่ายๆ
อืม
อืม
โดยการเป็นการสร้างนวัตกรรม
ค่ะ
โดยใช้แบบขั้นตอนของคนโบราณ คือใช้สมุนไพรแบบดิบ
อืม
ค่ะ
ๆนะไม่ไม่สกัดนะฮะเรียนย้ำว่าไม่มีการสกัดไม่มีการไปแปรรูปใดๆทั้งสิ้นเราเพียงแต่หยิบเอาตัวสมุนไพรแล้วก็พยายามคัดเอา ที่มีคุณภาพสูงสุด
ค่ะ
อืม
ในช่วงวงจรชีวิตของสมุนไพรแต่ละชนิด
อืม
เพื่อให้สู้กับโลกวิทยาศาสตร์ได้ครับ
อ
อืม
ืม
ครับ
อย่างไอ้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ที่เป็นแท่งๆ นี่คือสมุนไพรดิบๆเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับนี่คือรากไม้ซึ่งมีความจำเป็นต่อชีวิตคนในยุคนั้นมากๆ
ค่ะ
อืม
เดินป่าเข้าในที่มีโอกาสเสี่ยงอุบัติภัยต่างๆเนี่ยเราจะต้องใช้รากชนิดนี้รากชนิดนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่า โลดทนงแดงหรือนางแซง
อ๋อค่ะ
ต้นเขาจะสูงประมาณเมตรกว่าครับแล้วก็ อายุของรากนี้นะฮะยี่สิบกว่าปีครับ
ค่ะ โอ้
อืม
หนึ่งต้นหนึ่งกอจะมีแค่หนึ่งรากเท่านั้น
ค่ะอันนี้คือรากเหรอคะ
รากครับส่วนนี้รากลงมาครับ
โอ้โห
ที่เห็นเป็นแง่งๆตรงนี้คืออพอหน้าแล้ง เขาจะตายหรือตะรากพอหน้าฝนเขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่อย่างที่เห็นนี้นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
รากนี้จะอยู่ใต้ดิน
อืม
ค่ะ
รากนี้มีความจำเป็นมากเลยครับเจ็บไข้ได้ป่วยหลายๆชนิดเป็นฝีก็ใช้รากนี้
ค่ะ
อืม
อาการอักเสบแผลปัจจุบันแผลสดแผลเปื่อยใช้รากนี้
อืม
อืม
ที่สำคัญงูเห่างูกระปะงูจงอางกัดใช้รากนี้
อืม
นี่เป็นรากที่มีความจำเป็นต่อชีวิตของคนโบราณแต่ว่ามันสืบเนื่องมันต่อเนื่องอยู่ในคนของวงการวงจำกัดเพราะว่าต้องมีความเข้าใจในการที่จะไปหา
ใช้สมุนไพรจริงๆ
ค่ะ
ใช่ครับต้องเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง
อันนี้ลุงลุงแดงไปเจอที่ไหนคะหมายถึงว่าเราจะสามารถพบได้ที่ไหน
มีการส่งต่อไว้ว่าต้นชนิดนี้ลักษณะอย่างนี้เราก็ไปเรียนรู้แล้วก็อันนี้ก็เป็นการขุดโดย ต้องถูกขั้นตอนอีกครับ
อืม
อืม
ขุดต้องขุดในฤดูแล้งเท่านั้นเห็นไหมที่ผมพาไปชมในวิทยาอัน
ค่ะ
ค่ะ
นั้นหน้าแล้งเหลือแต่รากเหลือแต่ลำต้นแค่นั้นฮะมองก็ไม่เห็นอะไร
โอ้ อืม
อ้อ
แต่ถ้าขุดไปเนี่ยต้นนี้ไม่ได้ขุดนะฮะอยู่ในบริเวณของโรงเรียนแพทย์แผนไทยอุดรธานีเราอนุรักษ์ไว้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าขุดออกมาเนี่ยรากที่ผมกำลังนั่งเฝ้ากันอยู่ตรงนั้นนะฮะต้นนั้นนะเราสืบดูอายุประมาณเกือบสามสิบปี
โอ้โฮ
เกือบสามสิบปี
ครับถ้าขุดมาก็จะใหญ่กว่ารากนี้นะแต่ไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
ขุดเก็บไว้ให้นักศึกษาแพทย์แผนไทยโรงเรียนอุดรธานีได้ไว้ศึกษากันครับที่
อืม
ค่ะ
ผมอยู่ในภาพนั้นก็อยู่กับอาจารย์ดรก่อเกียรติผลแสงซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนแพทย์แผนไทยจังหวัดอุดรธานีครับ
อ
ครับ
อืมแสดงว่าต้องมีทักษะในการความชำนาญในการดูด้วยเหมือนกัน
ืม
มากเลยครับ
นี่นี่ถ้าหากว่าเราภาคใต้เนี่ยเราสามารถเจอได้ไหมคะ
ทางภาคใต้ทางภูมิภาคเอาผมผมให้ให้ข้อมูลตรงนี้ก็เลยโลดทะนงแดงเนี่ยขึ้นในสำรวจแล้วนะมันมีหลายประเทศแต่ว่าในประเทศไทยมีเฉพาะที่อยู่แถบภาคอีสานเท่านั้น
อืม
อ๋อ
ประเทศสปปลาวมีหมอพื้นบ้านติดต่อผมมาหาไม่ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งลาวไม่มีแปลกมากแค่แม่น้ำโขงกั้นเท่านั้นเองครับ
อืม
ทางคนหมอพื้นบ้านจากประเทศลาวตอนที่ผมไปบรรยายอยู่ประเทศลาวเนี่ยก็เข้ามาติดต่อว่าบ้านเขาเนี่ยพยายามหาแล้วไม่มี
ค่ะ
อืม ๆ
นะครับนี่เป็นความโชคดีของประเทศไทยนะครับที่นางแซงหรือโลดทะนงแดงเนี่ยเกิดอยู่ในประเทศไทยเท่านั้น
อืม โอ้โห
ค่ะ
แล้วแต่มีงานวิจัยนะครับอยู่อย่างที่เพิ่งพบก็คือมหาลัยฮาวาย
ค่ะ
มหาลัยทางอินโดนีเซียก็เอารากชนิดนี้ไป ทำการวิเคราะห์ในนี้จะมีสารเอ็น
ค่ะ
สารที่มาใช้ประโยชน์มากมายเลยนะครับ
อืม
เป็นเรดิโอไซด์เป็น มีหลายชนิดนะฮะจะไปค้นหลักฐานได้มีงานวิจัยพวกนี้อยู่ครับ
ค่ะ อ
อืม
ครับ
ลุงแดงค่ะ
ืม
แล้วเราเริ่มต้นยังไงที่จะเอาแบบสมุนไพรสดเนี่ย เอามาทำให้เป็นสมุนไพรก้อนได้
โอเคสมัยโบราณผมใช้ฝนแล้วก็ผสมน้ำมะนาวไม่สะดวกปัจจุบัน
ค่ะ
เราจึงคิดค้นว่าเราจะเอาอะไรเป็นตัวกระใสตัวนำก็เลยได้น้ำมันมะพร้าวโทษฮะอันนี้เ
อืม
อ๋อนี่
ป็นน้ำมันมะพร้าวกับไขสกัดจากเม็ดปาล์มยกก็ได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว ๆ
ได้ค่ะอ่าเรายกโหล
เปิดดูได้ครับ อันนี้เป็น
อ่าเราเปิดดู
ครับ เป็นตัววัตถุดิบซึ่งเป็นตัวตั้งต้นเลยครับในการที่จะมาผสมสมุนไพรอีก
อ่าค่ะอาจารย์
สองสาม ชนิด
อ
อืม
ลักษณะจะเป็นก้อนอืย่างนี้อันนี้ก็
ม
ค่ะ
เป็นเพียงน้ำมันมะพร้าวและไขสกัดจากเม็ดปาล์ม
ค่ะ
แล้วเราก็เอาผงนางแซงก็คือนางแซงอันเนี้ยบดมาเป็น
อ๋อ
อืม
ผงอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
ใช้เครื่องจักรคลุกเขาอัดมาเป็นก้อน
อืม
นะเป็นก้อนเป็นก้อนข้างในเนี่ยก็จะเป็นก้อนลักษณะสีแบบธรรมชาติของเขานะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืมค่ะ
อ่า ก็เลยได้คุณสมบัติซึ่งค่อนข้างโดดเด่น
ค่ะ
เราสามารถใช้ในตำรับของเป็นยาได้เลย
อืม
เพราะว่าการจด ผมจดมาในลักษณะของเป็นสบู่ แต่ว่าตัวเขาส่วนประกอบก็มีน้ำมันมะพร้าวและไขสกัดจากเม็ดปาล์ม
ค่ะ
ค่ะ อา
จดชื่อว่าสบู่สมุนไพรสูตรตำรับ
อ่
อืม
คำว่าตำรับนี่คือบ่งบอกถึงการเป็นแพทย์แผนไทยเป็นสมุนไพรไทย
า ค่ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูถือให้
อ๋อนี่อาจารย์แกะให้เราแบบสดๆเลยนะคะนี่ก็คือ
นะ ครับ
จากที่เราเห็นเมื่อกี้ที่อยู่ในขวดโหลอ่าจากนี้เป็นรากก่อน
เป็น ฮะเป็นรากเป็นเป็นรากแล้วก็มาเป็นผง
มาเป็นผง
แล้วก็ผสมกับ
มากับไขมันมะพร้าวอีก
น้ำมันมะพร้าวไขอิ่มตัวไขมันอิ่มตัวสกัดจากเม็ดในปาล์มน้ำมัน
อืม
มิกกันเข้าไปเป็นสามส่วนของสมุนไพร
ค่ะ
ออกมาเป็นก้อนพร้อมใช้ วิธีใช้จะใช้ไม่เหมือนกับสบู่
อ๋อ
แต่เราจดมาเป็นสบู่นะครับ แต่ว่าเราใส่คำว่าตำรับนางแซงไว้
อ๋อ ค่ะ
อืม
เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นสมุนไพรเป็นตำรับ
อืม
อ๋อ
วิธีใช้ต้องใช้กับน้ำ อาร์ โอ หรือน้ำที่สะอาด ใช้กับสารเคมีไม่ได้ เพราะคุณสมบัติของนางแซงเขาไม่ถูกกับสารเคมี
ค่ะ
อืม
ครับเขาจะไปขับสารเคมีจะไปทำลายสารเคมี เพราะฉะนั้นน้ำที่มีคลอรีนเป็นส่วนผสมมาใส่กับก้อนนี้เป็นละลายไปเนี่ย ปฏิกิริยาของฤทธิ์ทางยามันจะหายไปมันจะถูกหักโดยสารเคมี
อ
ครับเพราะ
อืม
ืม
นั้นการใช้นี่ต้องใช้ขณะผิวแห้ง ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ผิวเปียกน้ำแล้วต้องทิ้งเวลาไว้ประมาณ เก้าสิบ นาทีให้เซลล์ผิวนั้นอ่ะ ขาดความชุ่มชื้น พอเราทำเป็นครีมทาไปที่ผิวมันจะซึมเข้าสู่ผิวไม่เหมือนสบู่ทั่วไป
ค่ะ อ
ค่ะ
อันนี้เป็นภูมิปัญญา
า
โบราณสู่
อืม
ค่ะ
นวัตกรรมการใช้ที่ล้ำไปอีกเลยครับ แล้วก็
อืม
อืม
สมุนไพรที่เรามาทำเนี่ยนะครับ นางแซงนี่เป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งถ้าถามประชาชนคงจะไม่มีถึง
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้จักรากชนิดนี้
อืม
ค่ะ
เพราะมันอยู่ในกลุ่มของแพทย์แผนไทย
ค่ะ
อืม
ตัวต่อมาที่ทุกคนรู้จักเลยครับคราวนี้ ก็คือ ฟ้าทลายโจร
อ่าฟ้าทะลายโจรอืม
ฟ้าทะลายโจร
ขึ้นทะเบียนเป็นยาหลักแห่งชาติเมื่อปี สี่สิบสอง ของกระทรวงสาธารณสุขบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะอืม
ดังมากตอนโควิด ฤทธิ์ของเขาดีมากครับ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสนี่ก็จัดได้หมด
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่เราจะรู้จักในการทาน
อืม
อืม
ไม่รู้จักวิธีภายนอก
ใช
ใช่
คนโบราณใช้ภายนอกครับ
่
ค่ะ
อืม
ขบวนการผลิตเห็นไหมครับ จะเห็นเขียวๆไหมฮะ
อ่าค่ะ
นั่นคือเราเอาผงนี่ใส่เข้าไปกับส่วนนี้เห็นไหมฮะ
ค่ะ อ๋
เอากับมะไขมัน
นี่ครับเครื่อง
อ
มะพร้าว
เดียวกันเลยครับ ก็จะใช้นางแซงอัด
ค่ะ
บดอัดบดอัดบดแล้วก็ตัดมาเป็นก้อนแล้วก็ปั๊มออกมาน้องแกะที
อ่าก็เลยกลายเป็นนี้
อาก็เลยกลายเป็นเป็นก้อนเหมือนสบู่เลย
เดี๋ยวให้แกะดูนะครับ ใช่ครับคุณสมบัติของนางฟ้าทลายโจรเนี่ย เขาจะเก่งเรื่องเชื้อรา
อืม
เชื้อราก็พวกกากเกลื้อน
ค่ะ
นะฮะพวกกากพวกเกลื้อน แล้วก็แบคทีเรียที่สร้างปัญหาในชีวิตเราคือกลิ่นต่างๆ กลิ่นซ่อนเร้น
อื ม
ความคันต่างๆ
อืม
ในจุดต่างๆของร่างกายเรา ใช้
ค่ะ
ค่ะ
ฟ้าทลายโจรที่คนโบราณเขาใช้อยู่แล้ว
อ
อ๋อนี่ก็เลย
นะครับ
า
เป็นสีเขียวก็คือมาจากฟ้าทะลายโจรก็คือเป็นสมุนไพรไทยที่เราจะเห็นอยู่ปกติเนี่ยถ้าหากว่าเอ่อกินก็คือเราจะกินแบบใบไปเลย
สีเขียว อา ค่ะ
ใช่ครับ
เออแต่อันนี้ก็คือมันเป็นแบบสบู่อัด
อืม
อ่าครับ
ก้อนมา
ครับ
อืม
อืม
เมื่อกี้พูดถึงใบ ผมขออนุญาตให้ความรู้เลยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะได้ใช้สมุนไพรได้ถูกต้องแล้วก็มีคุณสมบัติที่เต็มที่เลย
ค่ะ
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ความเป็นยาอยู่ที่ใบ
อืม
อ๋
ค่ะ
แล้วก็ใบที่มียามากที่สุดคือช่วงที่เขาออกดอกทั้งต้น
อ ค่ะ
อืม
บานดอกกระบานไปแล้วครึ่งต้น เป็นการสะสมอาหารอยู่ที่โรงครัวคือใบเขา
อืม
ก็จะมีตัวยาสูงมากช่วงนั้น
อ๋อ
เราไปเก็บในช่วงของดอกบานและครึ่งต้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาใบที่ไม่อ่อนไม่แก่ เข้าสู่กระบวนการทำความสะอาด แล้วก็บดเป็นผงเข้าเครื่องแบบเมื่อกี้ครับ แล้วก็อัดมาเป็นก้อน
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยคาดหวังได้เลยครับ เรื่องผื่นคัน สะเก็ดเงิน
ค่ะ
กลิ่น ทุกอย่างในร่างกายเรา คนโบราณใช้ตัวนี้หมดครับ ไม่ต้องไปเอาของสดมาทาแล้วมันจะติดคลอโรฟิลล์เขียวๆไม่ต้องเราจัดไว้ให้
ค่ะ อืม
อืม
เรียบร้อยเป็นนวัตกรรมใหม่
อ่ะ เรา
ใช้
เลยครับ
ก็จะเห็นสองตัวแล้วทีนี้ถ้าอีกตัวที่เป็นในขวดโหลสีเหลืองนี้อันนี้ก็คือเป็นผง
ง่าย
ว่านนางคำ
เอาออกเป็นว่านนางค
ว่านนางคำ
หรือพญาว่าน
ำ
ว่านนางคำเนี่ยคนโบราณนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน เชื่อว่าเป็นสิริมงคลและป้องกันคุณไสยอันเป็นเป็นความเชื่อของคนโบราณ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทางการแพทย์แผนจีนเอา ว่านนางคำเนี่ย ไปผสมเข้าเป็นยาเพื่อเกี่ยวกับฆ่าแบคทีเรีย
อืม
กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยพานักธุรกิจชาวอินเดียมาพบมาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยนะ
อืม
ผมคุณคนอินเดียเลือกสองตัวครับ เมื่อกี้ลืมให้ถ่ายว่าเลือกอะไรเขาเลือก
ค่ะ
<laughs> ว่านทลายโจรกับว่านนางคำผมก็ถามเขาว่าทำไมเลือกนางคำเขาบอกบ้านเขามี
ค่ะ
แล้วก็เอาไว้ทานเ
อ๋อ
อืม
ขาไม่รู้ว่าผมมาทำได้อย่างนี้
ค่ะ
อืม
ก็เลยสนใจออเดอร์ก็คือฟ้าทลายโจรกับนางคำซึ่งเขาเอาไว้ทานแต่เขาลองมาไว้ทาภายนอก
ค่ะ
แล้วว่านนางคำนี่ดีอย่างไรครับว่านนางคำในคนโบราณเขาบอกว่าถ้าคุณอยากผิวสวยใสนะฮะใบหน้าดูอ่อนกว่าวัยเอาผสมน้ำผึ้งทาหน้ามาร์กหน้าไว้ไว้แล้วก็ทำเรื่อยๆจะทำให้ใบหน้านั้นดูอ่อนกว่าวัย
อืม ค่ะ
อืม
ผมก็เลยเอามาใส่มาในลักษณะเดียวกันเพื่อให้
อืม
ค่ะ
ใช้สะดวกขึ้น
อืม
ข้อดีหลังจากใช้แล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้คู่แข่ง ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อน
ค่ะ
อืม
แสง ยู วี
ค่ะ
อืม
นะครับสามารถทำให้เซลล์เนี่ยผิวหนังเราแข็งแรงลงเล่นน้ำทะเลกลางแดดเที่ยงๆได้เลย
อืม
อืม
ไม่มีคราบอะไรที่จะมาทำเรื่องให้เซลล์ผิวได้เสื่อมได้เลยถ้านางแซงไอ้โทษถ้านางคำเขาได้ไปบำรุงผิวก่อนที่จะลงทะเลครับ
ค่ะ
อืมนี่
อืม
ก็สามตัว
เราก็จะเห็นนะคะว่ามีการต่อยอดเอาสมุนไพรต่างๆเนี่ยแล้วก็มาเป็นแต่ละตัว
ค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะขอถามในฐานะของพี่พีเคกันบ้างค่ะในฐานะที่ดูแลเรื่องการตลาดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องสมุนไพรแล้วเนี่ยค่ะสมุนไพรไทยของเราเนี่ยการตอบรับทั้งในตลาดต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
โอเคครับก็จะบอกว่าในเรื่องของการตอบรับแรกก็ยังงงๆกันอยู่ในเรื่องของอาผู้ใช้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องหลักการการใช้เรื่องสมุนไพรต้องทำความเข้าใจแต่ละสูตรทั้งหมดมีสี่สูตรเนี่ยนะมันมีบทบาทที่แตกต่างกันไปดังนั้นความเข้าใจตรงนี้ครับที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย
อืม
เราต้องเข้าใจว่าแต่ละสูตรมันช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
อืม
อืม
นะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยเรานำไปใช้อันนี้ก็คือประโยชน์สูงสุดที่เกิดขึ้นกับตัวผู้บริโภคผู้ใช้นะครับผม
ค่ะค่ะ
ค่ะอืม
อืมแล้วถ้าเราพูดถึงอ่าใน
เปรียบเทียบได้ไหมคะระหว่างไทยกับต่างประเทศเนี่ยตลาดไหนที่แบบเป็นที่ยอมรับ
ครับ โอ้ ถ้าเป็นที่ยอมรับจริงๆนะครับในส่วนก็คือผมมองว่าต่างประเทศจะให้ความสนใจมากในเรื่องของสมุนไพรไทยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่หลักการใช้จริงๆแล้วคือคนในประเทศไทยอ่ะจะใช้กันเยอะนะฮะแต่ความรู้ต่างๆในความต้องการเนี่ยทางประเทศต้องการเยอะครับ
อื
ค่ะ
ม
พูดขนาดนี้แล้วแสดงว่าคนอ่ะคนต่างประเทศเนี่ยเขาก็รู้จักสมุนไพรไทยกันไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เขายอมรับแล้วก็เอ่อเปิดใจที่จะใช้แล้วก็ศึกษาสมุนไพรไทยของเราอะค่ะ
เลือกที่จะใช้อืม
ผมคิดว่าในเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยมันเป็นตำนานเนาะครับที่เขาได้ศึกษากันมาว่า
อืม
ค่ะ
ตัวยาที่แท้จริงอยู่ในประเทศไทยเรื่องสมุนไพรแต่ละสูตรแต่ละอย่างเนี่ยครับแต่ว่าเกิดขึ้นเนี่ยเขาได้ศึกษาเฮ้ยฟ้าทะลายโจรเนี่ยจากงานวิจัยผลผลงานวิจัยต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
เกิดขึ้นเขาก็สืบทราบเรื่องมันมาเขาเลยต้องการที่จะใช้และเกิดผลในเรื่องของเรื่อง
ค่ะ
before after
อืม
อืม
ครับเป็นที่ประจักษ์เลยสั่งกันไปครับไปลองใช้ไปซื้อกันใช้ครับ
อื มอืม
อืมก็เลยทำให้
อันนี้ของพี่พีเคอย่างที่รู้ตำแหน่งเมื่อกี้ก็คือเป็นการดูแลเรื่องตลาดในภูมิภาคภาคใต้
ค่ะ
ครับ
ภาคใต้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหบอกว่าภาคใต้คือตอบรับดีมากครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ภาคใต้อ่ะเขาจะอยู่ในพื้นที่ของความชุ่มชื้นเรื่องเขาสนใจเรื่องของสมุนไพรอยู่แล้วครับ
อ่า
อืม
ก็เลยพอในเรื่องของว่าทราบว่าสมุนไพรแต่ละสูตรเนี่ยใช้ผลประโยชน์ที่ดีมาก
อืม
ตอบรับแบบสั่งไม่หยุดเลยครับ
อ๋
ค่ะ
ไปใช้กันเลยฮะ
อ
นี่
นี่
เห็นบอกว่ายังมีอีกมีสูตรอื่นอีกใช่ไหมคะ
ยังไง ยังไงเอ่ยทราบมาว่ามีแบบน้ำนมด้วย
นี่ครับน้ำนม
นี่
ใช่ครับ
ข้าว
ลุงแดงเตรียมโชว์
อ๋อ
ก็เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณอีกแล้วครับทั้ง
แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่สูตรมันมีความเป็นมาของคนโบราณหมดเลยครับ
อ่า
อืม
คนโบราณเราไม่มีเครื่องสำอางเวชสำอางเหมือนปัจจุบันใช้ธรรมชาติเหล่านี้แหละครับเป็นเครื่องประทินผิวบำรุงผิว สูตรตัวนี้ก็คือน้ำนมข้าวคนโบราณเขาบอกว่าอยากผิวสวยใสประกวดนางงามลอยกระทงต่างๆสมัยนั้นเขาบอกว่าต้องไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้ำแร่เราทราบน้ำนมก็คือน้ำนมข้าวครับ
อืม อ
อืมอุ้ยหอม
นะครับ
ืม
ครับเราก็เลยเอาน้ำนมข้าวก็คือช่วงที่ข้าวเขาตั้งท้องแล้วยังไม่เป็นเม็ดแป้ง
ค่ะ
อ๋อ
เอาน้ำตรงนั้นออกมาแต่ว่าเป็นสูตรเดียวที่จำเป็นต้องผ่านการสกัดเพราะว่าอายุของน้ำนมข้าวสดๆมันอยู่ได้ไม่นาน
อืม
นะแต่เราสกัดแบบธรรมชาติซึ่งค่อนข้างจะยังได้คงคุณภาพของน้ำนมข้าวคุณภาพของ
อ๋อ
สมบัติที่คุณสมบัติที่มีประโยชน์นะยังเก็บไว้ได้เป็นอย่างดีอันนี้
อืม
อืม
จุดเด่นของน้ำนมข้าวคือทาผิวแล้วเนี่ยเขาสามารถเบียดเอาสิวเสี้ยนออกมาได้โดยไม่ทิ้งทิ้งร่องรอยนั่นหมายความว่าเขาไปบำรุงเซลล์ผิวให้มีการเปล่งปลั่งนะ
อืม
ค่ะ
อืม
มีน้ำมีนวลมีความชุ่มชื้นครับอันนี้เป็นสี่สูตรนิดนึงเดี๋ยวผมขอลืมขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนเรื่องการคัดเลือกสินค้าของเราตัวหนึ่งก็คือตัว
ค่ะ
ฟ้าทลายโจร
ค่ะ
ค่ะ
ได้คัดเลือกไปเป็น premium product ของ กรมพัฒนาชุมชนก็คือให้เราใช้ตาโอท็อปและตาพอชอ
อื
เป็น
อืม
ม
สินค้าที่เลยห้าดาวไปครับอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณหน่วยงานของทางภาครัฐนะฮะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ออกแบบกล่อง
ค่ะ
ให้ รางวัลมานะครับเมื่อปีหกสี่ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากครับ
อืม อืมนี่นะคะก็จะเห็นที่ข้างกล่องก็คือมีการยอมรับอ่ามีได้รับมาตรฐานอยู่แต่ละแบบ
อืม
ครับและอันนี้ของ
อืมนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เป็นพช
นี่
อ่าให้ดูเลยนะคะ
พอชอฝั่งนี้นะคะ
นะครับ
นี่อ่ะ
อ่า
ดูเลยนะคะก็คือนอกเหนือจากวันนี้ค่ะนอกเหนือจากทั้งสองท่านมีลุงแดงแล้วก็พี่พีเคแล้วเรายังมีคุณแม่และน้องโรสซึ่งเป็นผู้ใช
ค่ะ ค่ะ ผู้ใช้จ้ริงแล้วก็เห็นผล
อืม ถูกต้อง
วันนี้เราก็เลยแบบอยากจะมาสอบถามนิดนึงว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อ่านี่นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะแล้วก็สวัสดีน้องโรสค่ะนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่สองท่านคุณแม่เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าเราเลือกมาตัดสินใจใช้ยังไงคะ
ค่ะ
คือพี่อะค่ะเป็นผู้ใช้จริงเลยในส่วนของสมุนไพร คือด้วยด้วยความที่ตอนแรกอะค่ะ ได้รับคำแนะนำมา แล้วก็ศึกษาศึกษาวิธีการของการใช้ที่ถูกวิธีของสมุนไพร
ค่ะ อืม
ฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้ลูก
ค่ะ
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเขาเป็นผิวแพ้ง่าย
อืม
เป็นน้ำเหลืองเสียค่ะแพ้น้ำลาย
อืม
อืม
ยุง ซึ่งเขาหาหมอมานานมาก
ค่ะ
คือเป็นอยู่ประมาณ แปดปี ซึ่งเขา
อืม
อืม
ออกโรงพยาบาลอยู่
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เนี่ยค่ะมาทดลองใช้เริ่มใช้ครั้งแรก
อืม
เดี๋ยวให้น้อง อธิบายวิธีการใช้เลย เพราะน้องใช้จริง
อ่า
น้องสามารถบอกวิธีการใช้ได้
อ๋อ
แล้วก็เขาจะรู้ว่าเขาใช้เพราะอะไรค่ะ
เชิญค่ะน้องโรสเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องโรสเด็กหญิงศิรินทิพย์ดิษโล น้องโรสใช้สมุนไพรไทยอัดก้อน เพราะว่าน้องโรสเป็นผิวแพ้ง่าย
อืม
น้ำเหลืองเสีย หรือที่เรียกอีกอย่างว่า แพ้น้ำลายยุงค่ะ
ค่ะ
เวลาโดนอะไรกัดนิดๆหน่อยๆ ก็จะเป็นแผลเป็นรอยบวม มีน้ำเหลือง ไปหาหมอมามันก็ยังไม่ดีขึ้น บางทีก็หายแต่ก็กลับมาเป็นอีก
อืม
พอน้องโรสได้มาเจอสมุนไพรตัวนี้ แม่ก็เข้าไปศึกษาวิธีการใช้ ก็เลย รู้วิธีการใช้มาจากแม่ ก็เลยมาลองใช้
ค่ะ
ตอนใช้แรกๆ มันก็เกิดปฏิกิริยาขับพิษกระทุ้งโรค ตอนแรกน้องโรสก็กลัวค่ะ
อืม
แต่พอได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ก็เลยทนใช้ไปค่ะ พอใช้ได้เข้าประมาณเดือนที่สามค่ะ ก็เริ่ม หายเริ่มผิว เอ่อที่มันเป็นน้ำเหลืองเสียเริ่มจาง
อืม
อืม
จางลงไปเรื่อยๆ ก็หายไปเยอะเลยค่ะ
อืม
อืมตอนที่เป็นเนี่ยน้องคันไหมรู้สึกว่าคันไหมคะตอนนั้นน่ะที่แผลที่เราเป็นนะคะ
ก็คันค่ะ เวลาโดนกัดนิดหน่อยก็เกาเกาจนแบบเป็นเลือดเลยอะค่ะ
เป็นแผลอ๋อ
อ๋อนี่อย่างที่เราเห็นอยู่ในภาพนี่ก็คืออันนี้เป็นของของน้องโรสเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช
ค่ะ
แต่ตอน่นี้ถ้าหากว่าสังเกตดูที่ขาของน้องก็คือหายไปเลยอ๋
ใช่
ค่ะ
อ
เป็นไงบ้างเอ่ยพอได้ใช้แล้ว
พอได้ใช้ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ผิวมันจาง มันตุ่มที่มันเป็นวงกลมวงกลมแล้วก็มีน้ำเหลืองเนี่ย
ค่ะ
จางลงไปเยอะเลย แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ
อื
อื
มโอเค
ม นี่น้องรถใช้ตัวนี้เหรอคะลุงแดงอ๋อใช้เป็นตัวฟ้าทลายโจร
นี่ เป็นเสียงยืนยันของผู้ที่ใช้สมุนไพรไทย
อ
อืมื
มทีนี้ลุงแดงค่ะน้องขอถามสักนิดนึงค่ะว่าในส่วนของการรับรองมาตรฐานต่างๆเนี่ยค่ะเราได้การรับรองยังไงบ้างคะ
ครับตัวนางแซงเนี่ยเรามีงานวิจัยนะครับได้รับการรับรองจากมหาลัยเกษตรเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาเขตกำแพงแสนงานวิจัยเราร่วมกับโรงเรียนแพทย์แผนไทยอุดรธานีแล้วก็มหาลัยราชภัฏอุดรธานีทำการวิจัยว่าสามารถที่จะเอาสูตรตำรับนางแซงไปรักษาสิวอักเสบได้แล้วเราก็ส่งงานวิจัยนี้เข้า การประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่สิบเจ็ดที่มหาลัยเกษตรเป็นเจ้าภาพ
อืม
เราก็ได้การรับรองออกมาว่าเป็นการเก็บงานวิจัยที่สามารถมาตีมาตีพิมพ์ให้ประชาชนได้ใช้ได้ครับ
อืม
ค่ะ
และส่วนตัวฟ้าทลายโจรเนี่ยมีงานวิจัยมากมายเลยครับตัวนี้ผมไม่ได้ทำเองแต่ว่าตามมหาลัยต่างๆเนี่ยทำการวิจัยไว้ ฟ้าทลายโจรเรามีคุณสมบัติดีมากนะฮะสำหรับคุณผู้หญิงที่ผมพบมาเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเป็นมหาลัยขอนแก่นทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งบอกว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถไประงับยับยั้งมะเร็งปากมดลูกได้อันนี้เป็นเรื่องที่คุณสุภาพสตรีกลัวเรื่องนี้เพราะฉะนั้นลองเอาอันเนี้ยเราไปใช้มันเป็นสมุนไพรสดๆดิบๆผสมกับน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ไขสกัดจากเม็ดปาล์มเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเอกสารที่เรามีอยู่ช่วงหนึ่งต้องขอประทานโทษเราเกิดดราม่าในโลกออนไลน์นะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเก็บตัวอย่างเก็บตัวอย่างจากนางแซงตำรับนางแซงไปไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับได้ทำการตรวจหาสารเคมี
อืม
ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะมีแต่เรายืนยันของเราทำจากสมุนไพร
ค่ะ
ค่ะ
ทางกระทรวงก็ออกหนังสือรับรองมาว่าโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะนะออกมาว่าในนางแซงเนี่ยไม่พบสารเคมีที่เขาใช้สำหรับประกอบเครื่องสำอางทั้งสิบชนิดเลยแล้วก็ล่าสุดในได้ได้รับความกรุณาจากมหาลัย
อืม
สงขลานครินทร์ที่สงขลาเนี่ยฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาทั้งสี่สูตรเราไปพิสูจน์ทราบว่าไปวิเคราะห์หาสาร
อืม
อืม
ไม่พบสารเคมีอีกเช่นกันทั้งสี่สูตรตามเอกสารที่เมื่อกี้เห็นอยู่นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
อืม
เรียนว่าของเราเนี่ยมาจากสมุนไพรพื้นบ้านจริงๆมาจากภูมิปัญญาคนโบราณจริงๆเรื่องสมุนไพร
อืม ค่ะ
ของเราเนี่ยจะไม่ถูกกับเคมีเพราะฉะนั้นจะเอาเคมีมาใส่ไม่ได้เด็ดขาดครับ
อื
อืมนี่นะคะก็คืออยากจะเป็นการการันตีก็คือเรามีเอกสารรับรองด้วยทีนี้ในส่วนของพี่พีเคค่ะ
มนี่นะคะ อืม
ครับ
หลังจากนี้ค่ะเราจะมีการต่อยอดสมุนไพรไทยของเราเนี่ยค่ะไปสู่ตลาดสากลยังไงบ้างไหมคะมีวางแผนไว้บ้างไหมคะ
ก็มีใน plan ที่วางแผนไว้นะครับเนื่องจากว่า ตลาดรุ่นใหม่นะครับใช้คำนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าในเรื่องสมุนไพร กลุ่มกลุ่ม Gen Y ก็นะครับก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ก็ในฐานะที่ผมก็ยังอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
Gen Y นะครับก็พยายามสืบสานศึกษากับทางคุณลุงแดงนะครับในเรื่องของการให้ข้อมูลที่ถูกต้องก็เลยได้ส่งต่อด้านนี้ไปให้กับผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของภาษานะอย่างเช่นภาษามาลายูนะครับภาษาอังกฤษอย่างนี้ครับก็หลายท่านที่สั่งไปในต่างประเทศมาจากก็เรียกว่า
ค่ะ
ได้รับการถ่ายทอดเรื่องของสมุนไพรไป แล้วก็มานำสื่อสารแปลภาษาไปอย่างนี้ครับ
อืม
ก็เลยเป็นการตอบรับที่ดีมากๆเลยครับ
อืมนี่นะคะก่อนก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าสมุนไพรไทยเนี่ยบางคนเนี่ยเหมือนช่วงโควิดหลายๆคนอาจจะกินสมุนอ่าฟ้าทะลายโจรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางแพทย์ก็บอกว่าว่าออกมาเตือนว่าต้องกินแบบนู้นแบบนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีวิธีการใช้ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้ได้เลยอันนี้มันต้องมีการศึกษาเหมือนที่คุณแม่แล้วก็น้องโรสได้มีการศึกษาก่อนที่จะลองใช้อันนี้ถือว่าเป็นไม่ใช่ว่าโฆษณาเกินจริงนะคะ
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
ก็คือเป็นจากคนที่แบบใช้เองเลยมีคุณแม่การันตีนะคะอืม
อืม ค่ะ
มาวันนี้ลุงแดงรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบเราสามารถนำสมุนไพรไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยค่ะจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ต้องถอยไปว่าขอบคุณหน่วยงานเริ่มต้นเลยครับเป็นกระทรวงพาณิชย์ผ่านไปทางพาณิชย์จังหวัดอุดรแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมผ่านไปทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสี่ที่เป็นส่วนเริ่มต้นในการผลักดันให้เรามีการนำผลิตภัณฑ์หรือภูมิปัญญาของคนโบราณเนี่ยนะครับมาพัฒนาให้มาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรมรูปนวัตกรรมรุ่นใหม่ให้ได้ใช้กันอย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นผมฝากเรียนไว้สำหรับคนที่เริ่มสนใจสมุนไพรไทยสมุนไพรไทยเนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าการใช้เนี่ยหนึ่งต้องเข้าใจ
อืม ค่ะ
นะต้องเรียนรู้แต่ไม่มีพิษไม่มีภัยผมยืนยันว่าไม่มีพิษไม่มีภัยครับผมอยู่มาสี่สิบกว่าปีวงการของสมุนไพรตรงนี้ไม่เคยทำร้ายใครนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะได้ผลช้าหน่อยแล้วก็มีปฏิกิริยาในการขับพิษกระทุ้งโรคและปรับสมดุลในช่วงสามขั้นตอนที่เมื่อกี้น้องโรสพูดถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องของมีการถ้าคุณมีสารเคมีจะมีการเกิดปฏิกิริยามากขึ้นถ้าใครเคยเป็นอีสุกอีใสสมัยโบราณไปกินยาเขียวเขาบอกว่ามันออกมาทั้งตัว
ค่ะ
ค่ะ
นั่นครับคือเป็นขบวนการของการใช้สมุนไพรไทยทุกสูตรทุกอย่างจะเป็นใกล้เคียงกันอย่างนี้เกิดมากเกิดน้อยกระทุ้งมากกระทุ้งน้อยอย่างไรก็ต้องมีแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นถือว่าเป็นผู้โชคดีแต่ยังไงร่างกายเขาจะต้องปรับสมบูรณ์และ
ค่ะ ค่ะ
ปรับสมดุลให้กลับสู่สภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิมครับ
อืม ค่ะ ลุงแดงขาสั้นๆค่ะนอกจากจะอ่าเป็นการต่อยอดสมุนไพรไทยไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์แล้วเนี่ยค่ะการกระจายรายได้สู่ชุมชนในพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ขอบคุณครับผมคงทำคนเดียวไม่ได้
อืม
อันดับแรกเลยครับในการปลูกสมุนไพรเนี่ยนะครับเราปลูกโดยมีวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมและแปรรูป
อืม
สมุนไพรแล้วก็ ชาวสวนมะพร้าวชาวสวนปาล์มเห็นไหมเกี่ยวข้องกับผมหมดเลย
อืม ค่ะ
ผมไปขุดเองไม่ได้ครับต้องอาศัยเกษตรกรคนพื้นบ้านหมดเลยเพราะนั้น
ค่ะ
มันเป็นการกระจายรายได้สู่คนรากหญ้าเลยครับขอบคุณครับ
นี
นี่นะคะทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีการเอ่อกระจายรายได้กับคนในชุมชนทีนี้ช่องทางในการซื้อเราสามารถสั่งซื้อได้ยังไงบ้างคะ
่ ค่ะ
คือตรงนี้เราจะมีในเรื่องของสมาชิกที่ได้รับความรู้ไปแล้วในการถ่ายทอด แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ตรงได้เลยครับ
อืม
อืม
เพราะเน้นในเรื่องของการได้รับความรู้ก่อนที่ใช้ครับ
ค่ะเดี๋ยวในเพจเนี่ยเราจะปักหมุดไว้ให้นะคะสำหรับคนที่สนใจค่ะ
อืม ใช่เอ่อ ซี จี ของเรานะคะนี่ก็เดี๋ยวปักหมุดให้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณลุงแดงแล้วก็พี่พีเคแล้วก็รวมถึงคุณแม่แล้วก็น้องโรสมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะวันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดแล้วน้องด้าวันนี้นะคะน้องเศร้าหนุ่ยน้องดีด้าพร้อมด้วยผู้รวมต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ